ครับสวัสดีครับผมก็มาเจอผม iseeyou เรามาตอนที่ออฟอาวุธต่อนะเมื่อกี้ก็ออฟชุดไป10ก็จาก10เหลือแค่4จาก4ก็เหลือแค่1นะครับโอเคปะ ก็เรามาทดสอบที่อาวุธกันต่อนะครับคือเราจะขายในราคา 10M เช่นกัน เราก็จะ สุ่มมากี่อัน1 2 2อัน4แล้วนะ5 6 7 8เฮ้ยกี่อันเลยวะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 10อันเช่นกันนะครับคือเราจะมาทดสอบว่าจะเหลือผู้รอดชีวิตกี่อัน ตอนนี้เราก็เหลือหินแดง65ก้อนโอเคป่ะ โอเค บวกกันเบยครับ เราอย่ารอช้า ตายไป1ครับจาก10ตายไป1ตอนนี้เราก็เหลือ9เหลือ8แล้วนะ เพชรนรกจริงๆครับเพชรนี้ เพชร 2.32 นะอุ้ยบวก2เฮ้ยบวก3แตกกันแล้วเมื่อกี้โอเคครับ โอเคบวก4แล้วบวก5เฮ้ยบวก5สำเร็จมันรอดมา1อันแล้วครับ ที่รู้ๆมันรอดอยู่1อันครับจาก10อันมี1อันที่รอดแล้วรอดชีวิตโอเคปะ เอาหายครับ เรามีงบประมาณอยู่น้อยนิด แล้วเราจะทำยังไงให้มันติดครับ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันครับตอนนี้เราเหลือผู้รอดชีวิต2อันครับ โอเค เอาเฮครับ ตอนนี้ผู้รอดชีวิตเราเหลือ5ท่าน5ชิ้นครับ เหลือ4ชิ้นครับคือมันจะรอดกี่ชิ้นเนี่ย คือน้องเขาจะระบายความทุกข์อีกแล้วโอ้โหข้อความกับพริบมาอย่างเดียวเลยเนี่ย เอ้ย รอ3ชิ้นนะครับคือเราภูมิใจ โอเค เฮ้ยเรารอด3ชิ้นครับคือ จาก3ชิ้นจะรอดกี่ชิ้นครับ10เหลือ3นะครับสำหรับอาวุธโอเค แล้วเราจะมาบวก กันโอเคป่ะ ล้มเหลวครับ เฮ้ยติดแล้วครับธนูโอเค อ้าวล้มเหลวครับ10เหลือ3ก็เท่ากับ1เหมือนเดิมนะครับคือทั้งหมดทั้งมวลนี้ก็เหลือ1โอเคเราได้เงินมา 20M 20M นี้เราต้อง 20M ในการขายของ2ชิ้นนี้ เรายังเหลือหินแดงอีกครับคือ ทั้งหมดทั้งมวลนี้ 20M 2ชิ้นนี้เราต้องหัก ค่าหินแดงไป100ก้อนโอเคป่ะ ถือว่าหินแดงใช้ไป100ก้อน เราต้องหักเงินไป 5M นะ คือเรากำไรแค่ 15M โอเคเปล่าสำหรับคนงบน้อยจริงๆครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอจบไว้เพียงแค่เท่านี้ก็แล้วกันนะครับผมก็บ๊ายบายครับลาไปก่อนผม iseeyou Goodbye ครับ